อืม รู้ข้างหลังก็เป็นอย่างเงี้ย
แพ็คมาได้แบบแย่มากอะ
อ๋อ จริงๆไหนหัวตูดวะ
ไหนดูหลังดิ เออ
ในหัวในตูดเลย
เอาของมาก็พอแล้ว ข้างในมีอะไรไหม
กระเป๋านั่ง
ที่แกะไวน์เขาน่ะ ฉีกไว้เถอะ
มาใกล้ๆดูข้างใน
พื้นหลังอะ อืม
ได้อยู่แหละรอยนิดนึงที่ล้อตรงนี้ ไม่เป็นไรหรอก เอาไม่ใช่หรอกนี่นะ
อืม โอเคปกติดี
มันก็มีลายตรงนี้บ้างถ่ายลายไว้ก่อน แค่รู้ว่ามันมีตั้งแต่แรก นี่ตรงนี้มันออก
พอนะ
แค่มันมีลายตั้งแต่แรกทั้งหมด
ไหนๆก็โดนอยู่แล้วล่ะ <laughs> เก่งแล้วเก่งแล้วอ่ะ กว้างๆหน่อยซ้ายขวาเยอะๆนิดนึง เร็วแล้วเร็วแล้ว ย่ออีกย่ออีก